ครับตอนนี้มาอยู่กับช่อง Thank you
Thank you เดี๋ยว
ครับผมตอนนี้มีกับช่อง Thank you Channel นะครับสวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับช่อง
Thank you
Thank you Channel นะครับ
Thank you Channel ค่ะ
ตอนนี้มาอยู่กับน้อง Thank you กับน้อง Thank you ใส่วิกค่ะ
ใส่วิกค่ะ
นี่แม่ผมเองนะ
สวัสดีค่ะ แม่ยุ้ยค่ะ
วันนี้ก็จะมาย้อมสีผมให้แม่ยุ้ยด้วยไอ้นี่เลยครับ
น้องบรายวันนี้เราเลือกเป็น น้องบรายลาเวนเดอร์สีม่วงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะปังหรือว่าจะพังนะคะ
อ๋อ
เออ แบบนั้นแหละ
อ๋อ นี่ฮะ มันจะมีตรงที่เปิดฝานะฮะ มันจะมีแบบรูๆอย่างนี้
ใช่
แล้วเขาก็จะให้ไอ้นี่มา
เออ
ให้มาเจาะรูตรงนี้
อ่ะ
มันจะเป็นแบบฝาปิด เป็นเขาเรียกพลาสติกอะพลาสติกปิด
อ่ะ
ใส่ประมาณไหนเนี่ย
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหลอด กะเอา แล้วก็คือไม่ให้มันหมดอะใส่ไป บีบไปก่อน
น่าจะพอแล้วมั้งเนี่ยก็จะครึ่งแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง เดี๋ยวสีมันไม่ได้เดี๋ยวมันจะสว่างเกินไป
หลังจากที่เถียงว่าต้องใส่แฮร์มาร์กนะฮะเขย่ากันมาสักพักนึงก็เริ่มเป็น
สีม่วงแล
นี่สีม่วงแล้ว
้ ว ก็บอกแล้วว่าไอ้นี่มันเอาไว้สักเอาไว้สักไม่ฟังไง
นี่แล้วก็ราดโดด
ถ้ามันจะไม่รอดก็ทำไรอะเฮ้ยเขาให้หวีทำไรอะ
ฉันขอโทษ
แตงบริษัทเขาอุตส่าห์ทำหวีมาให้นะ
บอย
ปวดหัว สนุก สนุกไป โอ้ย พากูมาทำอะไรชาติชาติชาติหน้าทำอะไรมา ชาติที่แล้ว ต้องถามว่าชาติที่แล้วทำเวรทำกรรมอะไรมา โอ๊ย
อีกยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะ จะมาดูกันว่า
ทำไมมันเยินจังเลยเนี่ย
จะรวยหรือว่าจะเละนะ เละแน่นอน
สวย
หลังจาก ยี่สิบ นาทีผ่านไปก็จะได้สีผมแบบนี้นะครับ เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์
ไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย